สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้นะครับผมก็เป็นวันอาทิตย์นะครับเป็นวันหยุดของหลายๆคนนะฮะแต่ผมต้องทำงานนะครับผมต้องทำงานนะต้องทำงานนะครับผมวันนี้ผมก็จะพาคุณผู้ชมไปดูขั้นตอนวิธีการทำงานของผมในการทำ YouTube นะครับผมอุปกรณ์ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นพวกถ้วยไหกะละมังพวกหม้อแกงเตากงเตาแก๊สปิ๊กๆอะไรเงี้ยผมก็จะเอาไปแล้วก็จะมีอุปกรณ์ถ่ายทำก็จะเป็นกล้อง ก็เตรียมไว้ครับผมก็วันนี้จะไปทำอาหารอันดับแรกเราก็จะไปจ่ายตลาดก่อนเราก็จะไปหาวัตถุดิบที่ตลาดนะก็ไปซื้อของวันนี้ก็จะทำแค่3เมนูนะครับเดี๋ยวไปดูกันครับว่า3เมนูนี้วันนี้ผมจะทำอะไรกันไปครับไปตลาดกันดีกว่า นี่ครับเราก็เข้ามาในซุปเปอร์มาร์เก็ตนะครับแล้วเราก็เลือกวัตถุดิบที่เราต้องการนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเลือกวัตถุดิบก่อนนะครับ แล้วก็ลง นี่ครับนี่ก็เป็น อันนี้ก็เป็น สโมกเบคอน นี่ครับเห็นไหมครับทุกอย่างการทำงานมันต้องมีการลงทุนหมดเลยครับแม้แต่5 บาท10 บาทครับทุกอย่างก็คือการลงทุนครับผม เดี๋ยวเราเหลือนี่ครับเหลือพวกของสดนะครับผมแล้วก็พวกผักพวกอะไรต่างๆครับเดี๋ยวเราจะไปตลาดของสดกับตลาดผักกันครับไป โอ้นะครับมาตรการก่อนเข้าของตลาด เดี๋ยวไปซื้อหมูสับกับไก่ก่อน หมูสับครึ่งโลครับ รอไก่แป๊บนึงครับ น้ำไก่ครับ ไปได้แล้วโว้ย อันนี้ของเราก็จะเหลือแค่3 กรัม 10ครับผม ผักชีใบเลื่อยเราเอาไปแล้วเนาะ อันนี้กรัมเท่าไหร่จ๊ะคุณพี่ เอาไปถั่วไปกับ ประมาณนี้ครับร้าน โอ้โห นี่ครับ พอเรามาถึงนะครับผม เราก็เจอเด็กๆนะครับ โอ้โห นี่เราก็กำลังเตรียมวัตถุดิบล้างวัตถุดิบเพื่อจะถ่ายทำในวันนี้นะครับผม วันนี้ก็จะมีเมนูไก่มาด้วยนะครับผม ไป <laughs> ดีกว่าครับ ทำกันต่อ นี่ครับผม
อย่างเงี้ยแหละ DIY
คาโบนาร่า สปาเกตตี้คาโบนาร่า แล้วก็และอย่างหนึ่งก็จะเป็นเมนู อะไรนะ อ๋อ เป็นลาบ แต่ว่าเป็นลาบเป็นสไตล์แบบลาบทอด นะฮะ 3 เมนูวันนี้ นะครับ อันนี้ก็คือ เบื้องหลังในการทำงานของการทำ YouTube นะฮะ ถ่ายก็มีกล้องแค่ตัวเดียวเห็นนะ มีกล้องตัวเดียวแล้วก็ซื้ออุปกรณ์ก็อย่างที่บอกก็ต้องแบบมีค่าใช้จ่ายนิดนึง แล้วก็ต้องแบบไปจ่ายตลาดทำนู่นทำนี่นะฮะ ถ้าเราไม่ทำตอนนี้เราจะทำตอนไหนถูกไหม นี่ก็จะเป็นขั้นตอนที่แบบว่าหลังจากที่มันแบบว่าคัดแล้วเราก็แบบคือเอาแค่ acting ในการตำแล้วเราก็มานั่งตำ อีกทีหนึ่งครับ พอได้แล้ว เราก็ <laughs> เอาไปเข้าฉาก นี่ก็จะ เด็ดมาจากต้นเลย หอมหอมมะกรูดนี่ประโยชน์เยอะมากเลยนะฮะใบมะกรูดได้แล้ว หอม หมู
เฮ้ยแมงวันแมงวันมุ้ยอย่าพึ่งเลย
<laughs> นี่ก็เป็นเบื้องหลังในการถ่ายทำนะครับ เราก็จะเตรียมวัตถุแล้วก็มา insert วัตถุและวัตถุดิบ แล้วก็มา insert นู่นนี่นั่น หลังจากเรา insert เสร็จปุ๊บเราก็เข้าหลักการในการกระบวนการทำเลย ไม่ให้ถือ <laughs> อันนี้เราก็เข้าที่เมนูที่3แล้วนะผม
แล้ว
ตั้งแต่กี่โมงแล้วนะ บ่าย 3 ตอนนี้ก็6โมงแล้ว นี่เข้าเมนูที่3แล้วนะ ก็การถ่ายทำแบบนี้มันก็ต้องใช้แบบแสงของธรรมชาติครับ เราก็ต้องเล่นกับแสงหน่อย เมนูที่3นี้ว่าจะน่าจะเสร็จจะให้ทันนะครับผม ก็เป็นสปาเกตตี้ เอ้ยไม่ใช่ คาโบนาร่า สปาเกตตี้คาโบนาร่า นี่ดูหมูดังสู้สู้เลยเห็นไหมโอเค
ถ้าคุณท้อแท้
นี่คุณมาหาหมอฟัน
เงียบนะเงียบ เงียบนะ ชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุน คุณคือคนสุดท้ายของกล้อง
โอ้โห คุณผู้ชมครับ ในที่สุดนะครับ วันนี้นะครับ ทั้งหมดถ่ายรายการมาก็เป็นอันเสร็จสิ้นเป็นเรียบร้อยแล้วครับ โอ้โห แล้วก็มีนะครับ สมาชิกหลายๆตัวเลยครับ แล้วก็มาเข้าดูในการถ่ายทำครั้งนี้นะครับผม ก็เรื่องราวก็ประมาณนี้แหละครับผม วุ่นๆทั้งวันนะครับ ก็ถ้าเราว่างเราก็ทำนะครับ ถ้าวันไหนเราไม่ว่างเราไม่ต้องทำครับผม ก็วันนี้นะครับ ใครชอบคลิปแบบนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับผม คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ วันนี้ครับ ราตรีสวัสดิ์ครับผม บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับผม อ่ะให้คนละดอกเอาไปเลย